ห้าพันกูยังไม่รู้จะทำอะไรให้แดกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เท่าไหร่คะแม่
เดี๋ยวแม่ดู
ว้ายยกกลับบ้านป้ายกกลับบ้านเลยค่ะ หนูไม่ขายแล้ว
เจ๊ฝนต้องประมูล ไก่ ไก่กับส้มตำร้านของพอแตงโมกับร้านพี่มิก
ประมูลแข่งกับใครก่อน แข่งกับใครก่อน
แข่งกับฉัน
และขายไม้ละสิบห้าบาท
โอ้โห
โอ้โห อะไรปะป๊า
ฟังนะเมื่อก่อนฉันกินลูกไม้หนึ่งอะห้าสิบตังค์ตอนเป็นเด็ก
ห้าสิบตังค์
ไม่พูดพูดไม่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนเราขายลูกชิ้นเหมือนกัน
ไม่ใช่แต่ว่าบ้านไม่ได้ทุกวัน
ตั้งหนึ่ง
เอาหนึ่งร้อยไม้เองเสียบเข้าไป
เหรอขอบคุณครับป๊าป๊าตังก่อนเอาตังก่อน
ไม่ต้องทอนห้าร้อยบาททิปเด็ก
โอ้ย
พันหนึ่ง
โอ้ยพันเนอะพี่ฟ้าพันหนึ่งเหมา
หนึ่งพันได้สี่สิบจ้าพี่ฟ้า
โอ้ตายแล้ววันนี้นะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ได้กี่แก้วนะคะ
เฮ้เลยรวยค่ะสี่สิบแก
สี่สิบแก้วค่ะขมวดขมวดขมวด
้ว
ฐานะที่แม่เป็นผู้ใหญ่
อืม
แม่ต้องเดินไปบอกให้อีแตงโมกับอีปิงอ่ะทำทุกอย่างให้มันเผ็ด
อ่ะ
ไม่มาก็ไม่มีใครแดกของหวานพี่อ้อมเลย แม่ แม่เดินไปสั่งเลย
ไม่ปลาร้า
แดกพริกไม่ต้องกินอย่างอื่นกินพริกอย่างเดียว
เผ็ดเผ็ดแล้ววิ่งไปเลยเผ็ดแล้ววิ่งวิ่งไปเลย
เผ็ดเผ็ด ไอ้กันเผ็ดเผ็ดมากแล้ว เผ็ดไหมลูก เผ็ดเผ็ดเผ็ดเร็ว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 ตำแล้วรวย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ของผมของผม
ของน้อง
อ้าว
กูซื้อต่อมึงก็ได้ มันใช้อะไรเอามันใช้ใส่
โอ้ยจะกินไอ้เขาก็ไปกินไกลๆหัวเปียกหมดแล้ว
มีกูรู้ป่าวว่าคุณต้องขอบคุณป้ามากไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือว่าไฟทุกอย่างเขาจัดการให้เราหมด
ไม่เราไม่ได้จัดการเราก๊อปเขาเราพูดไปเลย
ก็เจ๊ฝนต้องประมูล ไก่ ไก่กับส้มตำร้านของ
ฟังนะ ไม่อยากประมูล
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้น
ฟังนะ ไม่ต้องประมูล ประมาทมึงแล้วล่ะ
อีผล
อยากทำไมเตาไม่ร้อนเนี่ยลูกชาย
ป๊าป๊าหนูไม่จะปิ้งเต็ดไปให้
อันร้อนๆ
ไม่ใช่
ลูกค้า
แบบต้ม
เตาเรามัน
นี่อันนี้ร้อนๆอันนี้ร้อนๆ
ไม่ได้
อันนั้นเขาลวกมานู่นเขาทำใหม่
นี่นะถ้าปวดสดเลย
ลูกยังไงเนี่ย ขายลูกไปละเท่าไหร่
และขายไม้ละสิบห้าบาท
โอ้โห
โอ้โห อะไรป๊าป๊า
ฟังนะเมื่อก่อนฉันกินลูกไม้หนึ่งอะห้าสิบตังค์ตอนเป็นเด็ก
ห้าสิบตังค์
ไม่พูดพูดไม่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนเราขายลูกชิ้นเหมือนกัน
ไม่ใช่แต่ว่าบ้านไม่ได้ ทุกวันนี้ยังมีลูกชิ้นอยู่หนึ่งร้อยไม้
ร้อนอ้าวมาพวกเรา เปิดเครื่องหนึ่ง
เอาหนึ่งร้อยไม้เองเสียบเข้าไป
เหรอขอบคุณครับป๊าป๊า
หกอ่าหักไปแล้วนะหกไม้
ได้ครับป๊าป๊า
อ่าเหมาเอามาตังมาจ่ายดิยอม มากินเร็วหนึ่งอ่ะหนึ่งไม้หลอกหนึ่งร้อยไม้อ่ะเอาไปลูกชายอ่ะ
โอ้ยขอบคุณครับป๊าป๊าเดี๋ยวเราทอนตังก่อนทอนตังก่อน
อ่ะ ไม่ต้องทอนห้าร้อยบาททิปเด็ก
โอ้ย
แม่เดี๋ยวมันก็น้อยใจหรอกแม่เหมามันสองพันแล้วแม่เหมาหนูสองหมื่นน่ะ
โอ้เอาพันหนึ่งหนึ่งพันได้สี่สิบจ้าพี่ฟ้
โอ้ยพันเนอะพี่ฟ้าพันหนึ่งเหมา
โอ้ตา
า
สิ
ยแล้ววันนี้นะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ได้กี่แก้วนะคะ
เฮ้เลยรวยค่ะสี่สิบแก
สี่สิบแก้วค่ะขมวดขมวดขมวด
้ว
ซื้อเท่าไหร่คะแม่
เดี๋ยวแม่ดู
ว้าย
อย่าเสียงดัง
ยกกลับบ้านตายกกลับบ้านเลยค่ะ หนูไม่ขายแล้ว ปิดร้าน
แล้วก็เอาเอาเอาหมูยอนึ่งให้ด้วย
แม่จะกินตำอะไรบ้าง
อะอะไรก็ได้ลูกจัดมา
หมูยออร่อย หมูยอนึ่งเอาไหมอร่อย
เอาหมดทุกอย่าง
หมูยอนึกอร่อย โอเคค่ะ
พอไหมอะ
ไม่พอ
อ่าห้าพันเลี้ยงก่อนฮะลุงบอลอันนี้ลุงบอลเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตังค์หมด
ร้านพี่อ้อมซื้อสองพัน
ร้านพี่ปิงซื้อสองซื้อพันห้า
ร้านหนูเท่าไหร่
ห้าพัน
น่ารักที่สุดในโลก
เดี๋ยวเติมอีก
เดี๋ยวลูกเขยมาไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า
มาเดี๋ยวลูกเขยมาปั๊บเติมอีก ร้อยบาทสองร้อยบาทเธอนี่สองร้อยบาท
สองร้อยบาท ใหญ่ไหมป้า
ลูกสาวฉันขายน้ำเท่าไหร่นะ
ยี่ห้าบาท
ยี่ห้าบาทเธอ อืม
หวานเจี๊ยบ
เธอเป๊ปซี่ที่นี่มันอร่อยกว่าที่อื่นเธอ
อ่า
ร้านที่จินทอดอร่อยไหม
ต้องมาที่ตลาดเสนาวังหิน
ปั๊มที่พี่
สองพันได้กี่ถ้วยครับ
สี่
โอ้ยร้านนี้ได้น้อยจังวะ
สี่บ้าทำไมได้น้อยอ่ะ
แล้วแม่กูสาไล่เหมาบอกว่า ซื้อร้านนู้นอ่ะเหมาส้มตำเลี้ยง ซื้อร้านอีปิงเหมาส้มตำเลี้ยงได้เยอะเลยหลักสิบ
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ได้กี่ไม้
พันห้าร้อยบาท ได้ร้อยไม้ จะเอาไอติมไข่แข็ง
ได้
ได้แต่เดี๋ยวหนูมากลับมากินนะอุ้ยพี่อ้อมบอกว่า
เขาพูดว่าอะไร
พี่อ้อมบอกว่าของผมก็แข็งครับ โอ้โหดุมากเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้แม่กูดูเลยนะมันกระซิบแบบนั้นอะ
หอยอะไรอ่ะลูกอ่ะ
หอยกรอบเอาไหมลวกกินกับน้ำจิ้ม
อ้าวกิน
เอาด้วยใช่ไหม
อยากกิน
ของเธอไม่ต้องสั่งเลยอีดอกห้าพันเดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟให้คุ้มอันนั้นออเดอร์เขาสั่งสามสี่เมนูอีดอกห้าพันกูยังไม่รู้จะทำอะไรให้แดกแล้วเนี่ย
นี้นะ อร่อยไหมเดี๋ยวชิมดู เดี๋ยวก่อนนะ ชิมอันนี้แบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม
เออ
อร่อยมาก
ตอนเลย
อันนี้อร่อยไหมอร่อยไม่แต่หมูยออร่อยมากเธอมัน
ลุงบอลชิเป็นหมูยอที่มาจากอุบลนะคะ ก็ไม่มีร้านไหนในกรุงเทพที่เป็นแบบนี้ทำได้หลายร้าน
อร่อยเขา
ฟังนะ
เลย
อร่อย อร่อยเหมือนเซอร่อยกว่ากินทอดอีกอร่อยอร่อย
อร่อยกินทอดอีก
ในฐานะที่แม่เป็นผู้ใหญ่
อืม
แม่ต้องเดินไปบอกให้อีแตงโมกับอีปิงอ่ะทำทุกอย่างให้มันเผ็ด
อ่ะ
ไม่มาก็ไม่มีใครแดกของหวานพี่อ้อมเลยแม่แม่เดินไปสั่งเลย โอเติมพริก
ไม่ปลาร้า
แดกพริกไม่ต้องกินอย่างอื่นกินพริกอย่างเดียว
อุ้ยเผ็ดเผ็ดแล้ววิ่งไปเลยเผ็ดแล้ววิ่งวิ่งไปเลย
เผ็ดเผ็ดไปมาแล้วเผ็ดเผ็ดมากแล้ว เผ็ดไหมลูก
กินเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเร็ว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 เอากินไอติมไอติมไอติม
โอ้ไอติมขอไอติมมาแล้ว
เร็ว
เอ้า
อุ้ยหาย
ไอเผ็ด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 
โหหายเผ็ดเลย
หายไปจะได้กินไอติม
เออดีมากอีเมงถูกต้อง
เผ็ดไม่เอากินจากในนี้เดี๋ยวลูกค้าด่า
ไม่เป็นไร
เขาทิ้งช้อน
อ้าว
เออ
อืมหายเผ็ดเลย
เออ ถูกต้อง
เล่นกันอะ
โอ้ยมันอาจจะจับ ตำแล้วรวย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 
นี่ไปครบเอาน่ากินมาก
อันนี้จานแรกค่ะ
แต่ฉันฉันฉันจ่ายเงินคนแรกนะฉันต้องได้กินก่อนสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ของผมของผม
ของน้อง
อ้าว
กูซื้อต่อมึงก็ได้
มันใช้อะไรอะมันใช้ใส่
โคกที่สองน่าจะเที่ยงคืนนะครับแม่
โอ้โห
อีนาน
อ้าว
ข้อที่สองวันนี้พรุ่งนี้ไปทานน้ำครัว
จีนทอดยังรอได้เลย
อันนี้สั่งตั้งแต่สี่โมงเย็น
เอไฟเบอร์ใช่ได้ไหม
จะกินกี่โมงเนี่ย
เหรอ เอาไงอะ
ไม่น่า
หยุด
ยศ
มันทำไม
ตอบกินคำยามไป
ชนกันก่อน
นึกคือน้ำลายอึกอะ
โอ้
เป็นไงบ้างคะ ลูกค้าสองคนแรก
เค็ม
เค็ม
เค็มจริงๆ
อีโบมึงชิมละเขาบอกเค็ม
ตำปูปลาร้า
ชิมแล้วสองคนนะ
ก็ไปใส่ปูนาดองมันก็เค็มสิ
สั่งตำปูปลาร้า
อะไรนะ
พูดว่าอร่อย อร่อย เดี๋ยวกะทิต้อง อร่อยมาก
ก็ลองดู
ลิ้นไข่ลิ้นมัน
แล้วเค็มไหม
อืมนี่ค่ะนี่มัน
ไม่อร่อย
ทุเรศมาก
ไม่อร่อย
เออ มันน่าจะกินกับขนมจีนอ่ะ ให้ขนมจีนมันดูดน้ำออกให้หมดเลยน่าจะอร่อยเหลือแต่เส้น
คนกินอาหาร กินส้มตำไม่เป็นก็
แม่หนูเป็นคนอีสาน หนูกินมากมากกว่าพันครก เด็กคนอื่นดื้อตือเด็กคนอื่นคลอดมาเนี่ยกินนมคอยกินอีน้ำปลาแดกเลย
สับไก่ย่างแล้วเร็วเออกระเทียมเจียวนี่กระเทียมเจียว
ขอถือหน่อย
อะน้องบีต่อไปคุณบีมา
อืม อืมอืมเอ็มไก่อร่อยมาก
นะคะ ไม่เล่นนะคะปลาร้าปลาร้าจึ้งมาก
นะ
หืม
ข้ามเลยเหรอ แรงมาก ลุงนี้หาอะไรใส่ให้กินก็ดีอ่ะ อร่อยไหมป๊าป๊า อร่อย อร่อย อ่า
แบบอยากทานต่อ
เผ็ดแล้วหยุดไม่ได้อ่ะ
แต่หยุดไม่ได้
มีฝนกินกุ้งเร็ว
ไม่เธอกินเลย
เธอกินนี่นี่ได้ให้พี่ปัน
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟค่ะเหมือนเดิมตามปูปลาร้า
ลูกแบ่งไปกินเยอะๆลูก พอป่ะกินนี่ฉันจะบอกว่าไก่อร่อยมากเนี่ย อร่อยเนาะไก่อ่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
อร่อยแม่ลูก อร่อยจริง ๆ ลูก
นี่กินใหญ่เลย
อันนี้นะฉันไม่กินข้าวเลยฉันจะมาหลอกกินร้านลูกฉันถ้ามันไม่อยากกินก็ไม่ต้องมาให้มันกินอีฝนน่ะกะ
กูคนเดียวเลยเหรอ
ไล่กลับบ้าน จะมากินอะไรนักหนาอยากกินรสชาติมึงก็กินเองสิใช่ไหมเอม
อืมจริงแม่
แม่พี่บอยถามอันนี้ร้านใครเดี๋ยวไปกินค่ะ
ร้านพี่มิกกับร้านพี่โมยายฝนถ้ายายฝนอยากจะกินหวานนะไปกินน้ำตาลนู่นไป
แต่ไม่หมดจะมีของย่าง
ไม่ได้ของหวานกูเป็นของเปรี้ยวค่ะ
อ่ะดูหน้ายายฝนดิอ่ะเนี่ยจะกินแต่น้ำตาล กินน้ำตาลไปเลย
กูเป็นของเปรี้ยวค่ะ
กินของเปรี้ยวก็ไปกินมะม่วงสิ
กินไอติมอีอ้อมค่ะ
โอ้ยจะกินไก็ไปกินไกลๆ
หัวเปียกหมดแล้ว